โซล่าครับ part สอง โซล่านะ โซล่าราคาปัจจุบันหนึ่งบาทสิบตังค์ราคาเส้นสองร้อยวันหนึ่งบาทยี่สิบสามสตางค์โซล่าครับ part สองราคาปัจจุบันหนึ่งบาทสิบตังค์ราคาเส้นสองร้อยวันหนึ่งบาทยี่สิบสามสตางค์ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้นสองร้อยวันมุมมองเป็น ลงถูกไหมนะครับ โซล่าเมื่อแท่งล่าสุดปิดเขียว volume เท่าไหร่ดูก่อน volume อยู่ที่ สี่ล้าน สี่ล้านนะครับ ยังขายมากกว่าซื้อนะยังขายมากกว่าซื้อนะครับ แต่ก็ปิดเขียวได้เนาะเออแปลกแปลกแปลกนะครับ ดูรอบหุ้นของโซล่าหน่อย โซล่าเนี่ยเป็นหุ้นเก่า เข้าตลาดตั้งแต่ปีโอ้โห สองพันสี่ สองพันห้าแล้วอ่านะครับ ก็ สร้างราคา ดอยไว้ให้ครับ ก็คือราคาแพงไว้ให้ที่ประมาณสักสิบบาทถึงสิบสามบาทนะครับ และสร้างราคาต่ำสุดไว้ให้เนี่ยก็น่าจะเป็นเศษสตังค์ น่าจะเป็นเศษสตังค์นะครับ โซล่าเนี่ยถ้าเกิดเราจะเทรดโซล่ารอบนี้เนี่ยในรอบใหญ่นะนะครับ น่าจะเป็นรอบที่ รอบที่สอง อืมไม่นับตอนโซล่าเข้าตลาดนะนะครับก็คือตอนที่เขา เข้าตลาดเนี่ยเขาแพงไปประมาณประมาณสิบกว่าบาทสิบเอ็ด สิบสองบาทประมาณนี้แล้วเขาลงมาถูกตรงนี้ถูกปะ ก็คือเอาหุ้นเข้าตลาดนะครับ แล้วก็ขายถูกไหมแล้วก็ลงมาปรับฐานถูกไหมเก็บของเก็บของไปประมาณสัก ตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับเก็บของช่วงนี้ไป ในโซนถูกนะครับก็ขึ้นไปทำ all time high นะครับประมาณสิบสามบาทสิบสามบาทนะครับก็จบรอบอีกหนึ่งครั้งเป็นแพง ถูกไหมนะครับตอนนี้ล่ะตอนนี้ล่ะ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยโซล่าก็ลงมาแถวแถวนี้อีกแล้วในราคาถูกเดิมๆ ในราคาถูกเดิมๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ เศษสตังค์ ราคาถูกรอบที่แล้วในช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เนี่ยเขาถูกอยู่ที่ สามสิบ สตังค์นะครับในรอบวิกฤตตอนนี้ สองพันแปด ก็มีวิกฤตนะและในรอบวิกฤตโควิดตอนนี้เนี่ยเขาลงมาไม่หลุด สามสิบ สตางค์แล้วเด้งขึ้นไป แล้วเด้งขึ้นไปผมจึงมองว่าเออ อย่างน้อยเขาก็ทำรอบได้สวยนะทำรอบได้สวยนะครับซึ่งแน่นอนครับ จากแพงลงมาถูก และถูกกำลังจะไปแพงถูกไหมนะครับเออนะครับแต่คุณก็คุณกำลังจะถามผมใช่ไหมว่า หุ้นแบบโซล่าเนี่ยเห็นมันลงมาลึกๆแบบเนี้ย มันสามารถปั้นพอร์ตได้หรือเปล่านะครับแต่คุณก็ต้องลองไปถ้าเกิดคุณได้ดูในคลิปหลายๆคลิปที่ผมอธิบายมาเนี่ยคุณจะต้องไปดูงบการเงินรูปแบบบริษัทกำไรสะสมของโซล่าก่อนและที่สำคัญ ธุรกิจของโซล่า อ่านะครับมุมมองคุณเป็นยังไงนะครับแล้วคุณต้องประเมินคะแนนทั้งหมด ไม่เกี่ยวกับกราฟนะประเมินคะแนนทั้งหมดในเรื่องงบการเงินกำไรสะสมรูปแบบบริษัทธุรกิจของโซล่าเนี่ย คุณให้กี่คะแนน ถ้าคุณให้เกินเจ็ดสิบคะแนน หุ้นนั้นๆก็สามารถปั้นพอร์ตได้ในส่วนตัวคุณนะนะครับอ่า นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับการเลือกหุ้นปั้นนะครับแต่โซล่าเนี่ยผมทำเป็นเก็งกำไร ผมทำเป็นเก็งกำไรเดี๋ยวเหตุผลเดี๋ยวจะบอกให้นะครับ สรุปก่อนเทรนเป็นขาลงใน time frame day สรุปก่อนครับเทรนเป็นขาลงใน time frame day นะ แต่รอบหุ้นเนี่ย เป็นถูกไปแพงเพราะว่าแพงมันอยู่สิบกว่าบาท ถูกไหมถูกมันอยู่เศษสตังค์ตอนนี้มันขึ้นได้ประมาณสัก ประมาณ ประมาณยังไม่ถึงห้าเด้ง ประมาณยังไม่ถึงห้าเด้งครับสี่เด้งเกือบห้าเด้งนะครับแล้วก็ย่อลงมาเกินครึ่งนะครับผมถึงมองว่าเออมันน่าสนใจมันน่าสนใจแต่ทำไมเฮ้ยทำไมผมไม่ปั้นล่ะเออเดี๋ยวผมจะมีเหตุผลบอกนะครับว่าทำไมไม่ปั้นนะครับ การจะวางแผนหุ้นอย่าวางในแนวทางของภาพใหญ่ไปดู day ปรับเป็น day ครับ ย่อกราฟ ย่อกราฟใน day มาดูอะไรใช่ไหม ย่อกราฟใน day มาดูว่าตอนที่เขาปรับฐานลงไป สามสิบเก้าสตางค์ เขาปรับฐานลงไปในช่วงโควิด รอบแรก โควิด สิบเก้า รอบแรกเลย อืม โควิด สิบเก้า รอบแรกเลยนะครับ ปรับฐานลงไปต่ำสุดที่ สามสิบเก้า สตางค์นะครับ คำถามคือทำไมผมไม่ปั้นใช่ไหมอ่า นะครับ แล้วเมื่อเขาปรับฐานไป นะครับ แล้วก็ rebound ขึ้นมาชนเส้น สองร้อย วันนะครับ และย่อตัว แล้วก็ rebound กลับไปเบรก แนวต้านเดิมนะครับ โซนเนี้ยครับ โซนเนี้ยครับ โซนเนี้ย โซนเนี้ยมันเป็นโซน ต้นเทนจ๋า ที่ผมเรียกบ่อยๆนะครับ โซนต้นเทนจ๋าตอนเนี้ย ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย มันเป็นจุดที่ควรจะปั้นพอร์ตสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ถ้าคุณไปดูงบธุรกิจกำไรสะสม รูปแบบบริษัทสินค้าของบริษัท แล้วคุณแบบ ให้คะแนนเกิน เจ็ดสิบ อะ แต่เวลาจุดเนี้ยของราคาโซล่าเนี่ยในช่วงประมาณ หกสิบ ตังค์ถึง หนึ่ง บาทอ่ะ อันนั้นน่ะมันคือโซนปั้นพอร์ต แต่บอกก่อนว่าต้นเทนจ๋าก็มีกรอบแนวรับแนวต้าน ให้ดูแบบนี้ ให้ดูแบบนี้นะ อ่า ให้ยิงราคาตรงนี้ เห็นไหม แนวรับของต้นเทนจ๋าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ก็คือประมาณ หกสิบ ตังค์ แนวต้านของต้นเทนจ๋าเนี่ยมันอยู่ประมาณบาท คำถามคือตอนนี้บาท สิบ ตังค์ ผมจึงมองว่า มันก็ยังไม่ใช่โซนแนวรับของต้นเทนจ๋าอยู่ดี ผมก็เลยคิดว่าถึงแม้งบจะดีหรือทุกอย่างดีในเชิงของข้อมูล และรวมถึงรูปแบบบริษัทหรือ ธุรกิจ สินค้าของบริษัทนั้นๆก็เถอะ ที่ขาย แต่ถ้ายังไม่ใช่อยู่ในใกล้ๆโซนแนวรับของต้นเทนจ๋าเนี่ย ส่วนตัวผมเองก็ยัง ไม่ค่อยสนใจปั้นพอร์ต เออ นะครับ เพราะถามว่าทำไมก็มันมีตัวอื่นที่มันอยู่แบบนี้ก็มี ถูกไหมนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมถึงมองว่าโซนบาทกับบาทสิบเนี่ย มันเป็นแนวต้านของต้นเทนจ๋า ผมก็เลยคิดว่างั้นทำเป็นเล่นรอบเก็งกำไรดีกว่า อ่า ประมาณนี้นะครับ หุ้นตัวเนี้ย อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ ปรับฐาน สามสิบเก้า ตังค์นะครับ แล้วขึ้นไปทำราคาสูงสุดในรอบปัจจุบันอยู่ประมาณสัก สี่ห้า เด้ง ประมาณนี้ เกือบเกือบห้าเด้งนะครับ แล้วก็ย่อลงมา เกินครึ่ง อืม ย่อลงมาเกินครึ่งนะ ครึ่งหนึ่งมันประมาณนี้เนาะ ถูกปะ เออ เนี่ย ครึ่งหนึ่งมันประมาณเส้นนี้ถูกปะ เนี่ย ครึ่งหนึ่งประมาณเส้นนี้นะครับ ตอนนี้มันย่อลงมาเหมือนแบบ ถ้ามองง่ายๆ น่าจะประมาณเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม เออ นะครับ เกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจึงมองว่า จุดนี้ จุดนี้จากที่เขา เก็บในราคาเศษสตังค์กันไปนะครับ ที่เขาเก็บในราคาเศษสตังค์กันไปนะ แล้วเขาไปขายในช่วงที่ สอง บาทนิดๆอ่ะ รอบนั้นน่ะ รอบนั้นน่ะ ได้จบไปละ ได้จบไปแล้วนะครับ ในการที่ลงมาสร้างฐานใหม่เนี่ย แถวแถวหนึ่งบาทเนี่ย ผมจึงมองว่า โซนเนี้ยครับ โซนเนี้ย โซน เก้าสิบเจ็ด ตังกับ หนึ่ง บาทเนี่ย มุมมองผมแนวคิดผมนะ น่าจะเป็นการที่เก็บของรอบใหม่ อ่ะ เก็บของรอบใหม่นะครับ แต่ห้ามหลุด เก้าสิบเจ็ด สตังค์นะ เออ นะครับ บอกก่อน บอกก่อนนะครับ ผมถึงมองว่า โซล่าเนี่ยน่าสนใจในมุมมองการเก็งกำไรนะครับ แล้วก็ ในโซนเนี้ยมันเป็นโซนแนวรับใช่แหละ แล้วก็ปัญหาคือความเสี่ยงต่ำ เออ นะครับ ดีกว่าเราไปไล่ราคาโซล่าที่แบบไปเบรกบาท สี่สิบ แล้วไปเคาะขวาตรงนั้นมัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ถูกไหม เออ นะครับ เรา เรามองตรงนี้ดีกว่าว่า เออ โซล่าแถวนี้มันน่าสนใจ แล้วก็จุด stop loss มันต่ำ เออ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปไปดูกรอบปัจจุบันนะครับ ลบก่อน กรอบปัจจุบันของโซล่าใช่ไหม ถ้าคุณดูกรอบใหญ่ กรอบปัจจุบันของโซล่าจะเป็นกรอบนี้ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน อันนี้กรอบใหญ่ อันนี้กรอบใหญ่นะนะครับ กรอบเล็กเป็นกรอบนี้ กรอบปัจจุบันกรอบเล็กคือกรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นโซล่าที่เขาเล่นเนี่ย ตอนที่เขาจะเล่นนะ ตอนนี้หุ้นมันจะไป อืม มันคงไม่ไปแค่บาทสี่สิบ บาทห้าสิบอ่ะ เออ นะครับ ผมถึงมองว่างั้นผมทำแบบ แผนยาวนิดนึงดีกว่านะ เออ นะครับ แล้วหุ้นพวกนี้ครับ หุ้นพวกนี้ในกลุ่มของโซล่าหรือกลุ่มหุ้นเล็กๆเนี่ย ถ้าเกิดเขาจะเอานะ พูดกันเป็นภาษาบ้านๆนะ ถ้าเกิดเขาจะเอาหุ้นขึ้นนะ เขาก็ไม่สนตลาดเหมือนกัน อืม แต่เขาก็ต้องเก็บของในส่วนตัวเขาให้ เยอะพอตัวถูกไหมอ่า เพื่อจะทำราคาขึ้นไปได้ถูกไหม ผมถึงมองว่าเฮ้ย งั้นเราทำเป็นแผนแบบ แผนยาวหน่อย แผนยาวหน่อย เป็นกรอบนี้ครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าเกิดคน คนได้มุมมองแบบผมไปแล้วคุณจะไปทำกรอบสั้นก็ได้ เล่นสั้นก็ได้ เพราะอาจจะแบบ ตอนนี้ตลาดมันยังไม่ค่อย ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ อย่าว่าแต่ตลาดเราเลย ตัวเป็นดาวโจนส์แล้วก็ฝั่งเอเชียก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ เออ นะครับ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน สองบาทสามสิบ ตังค์แนวรับในกรอบปัจจุบัน เก้าสิบเจ็ด ตังค์ ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทาง หนึ่งบาทหกสิบสาม ตังค์ ไม่ตรงก็พิมพ์เอาครับ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นะครับ เดี๋ยวขยายก่อน อ่า ประมาณนี้เนาะ นะครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ บาทห้าตังค์ ปรับสีก่อน บาทห้าตังค์นะครับ แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ บาทสิบตังค์ ปิดเขียวเนาะ แต่ซื้อ ปิดเขียวเนาะ แต่แปลกไหม ขายมากกว่าซื้อ เออ เพราะคุณไม่รู้ไงว่าตอนที่ ตอนที่วอลลุ่มสีเทาอ่ะ ตอนที่เป็น เอ ที โอ กับ เอ ที ซี อ่ะ มันซื้อหรือขายถูกป่ะ เออ นะครับ มันอาจจะเป็นซื้อก็ได้ ถูกไหม ใครจะไปรู้ ถูกไหม นะครับ สรุปแนวรับแรกบาทห้าตังค์ แนวรับหลังพิงฝาคือ เก้าสิบเจ็ด สตังค์ สองราคานี้ใช้เป็น stop loss อืม นะครับ ราคาปัจจุบันคือแนวต้านแรกคือบาทสิบตังค์ ยังอยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้บาทหกสิบสามตังค์ถึงเก้าสิบเจ็ดสตังค์ โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือบาทหกสิบสามตังค์ถึงสองบาทสามสิบ ถ้าโซล่าดูกรอบนี้ก่อนนะ นี่นี่ดูกรอบนี้ก่อนนะ ดูกรอบนี้ก่อนนะ อ่า ดูกรอบนี้ก่อนนะนะครับ ถ้าโซล่าในวันพรุ่งนี้นะครับ ไม่หลุดบาทห้าตังค์ มองก็จะขึ้นต่อ อ่า นะครับ แล้วถ้ายิ่งเบรกบาทสิบตังค์แล้วมี volume support เยอะๆ คือเกินสิบล้าน เกินยี่สิบล้านเนี่ย หุ้นมันจะขึ้นได้ดี หุ้นมันจะขึ้นได้ดี มันจะไป peak แบบ peak แบบเจ็ดสิบล้านร้อยล้านอะไรประมาณนี้ แต่มันไม่ peak ตอนนี้หรอก มัน มันไม่ มันไม่ peak แถวๆนี้หรอก มันจะไป peak นู้นเกินสองบาท หรือแบบเกินบาทหกสิบขึ้นไปมันจะเริ่ม peak มันจะเริ่ม peak นะครับ แนวต้านถัดไปจากแนวต้านแรกใช่ไหม บาทสิบหกตังค์ แนวต้านถัดไปจากบาทสิบหกตังค์ บาทยี่สิบสองตังค์ แนวต้านถัดไปจากบาทยี่สิบสอง บาทสามสิบดีกว่า บาทสามสิบจะได้จำได้เลขกลมๆ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แนวต้านถัดไปจากบาทสามสิบ หนึ่งบาทสี่สิบสามสตางค์ แต่ถ้าคุณเห็นว่าบาทสามสิบกับบาทสี่สามมันไกลไปใช่ไหม คุณเอาตรงนี้ก็ได้ แบ่งครึ่งบาทสามหก อ่า นะครับ ผมจะบอกว่า ตรงนี้มันมีแกลบอยู่หน่อยนึง มันมีแกลบอยู่หน่อยนึงนะครับ ระหว่างบาทสามหก กับบาทสี่สามมันมีแกลบอยู่หน่อยนึงนะครับ ผมกำลังคิดว่าตัวของโซล่าเองเนี่ย ถ้าขึ้นมาชน เส้นสองร้อยวันแล้วสะบัดไปบาทสามสิบ บาทสามหก บาทสี่สามเนี่ย มุมมองน่าจะต้องย่อก่อน แล้วทำ pattern กลับตัว ทำ pattern กลับตัวนะครับ ไอตอนที่ทำ pattern กลับตัวก็น่าจะ volume เยอะๆหน่อยนะนะครับ เกินแบบเกิน ยี่สิบ ล้านอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็น่าจะจะเริ่มน่าสนใจ จะเริ่มน่าสนใจนะครับ เมื่อชน gap ไปแล้วนะครับ ในที่บาทสามสิบขึ้นไป เออ ชน gap ไปแล้วแล้วย่อนะครับ ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุด ถ้าเอาสวยเนาะ นะครับ ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดบาทยี่สิบหรือบาทสิบหกสตางค์ ไม่ควรลงมาหาบาทสิบตังค์อีกอะอ่ะ เดี๋ยววาดให้ดู อย่างนี้นะ คือถ้าเกิดคุณขึ้นไปแล้วอะคุณขึ้นไปแล้วนะ คุณขึ้นไปแล้วแล้วแบบวิ่งแบบทั้งอาทิตย์แล้วชน หรือชนแค่นี้ ไปชนแค่นี้แล้วย่อลงมา คือไม่ควรหลุดบาทสิบหกอ่ะ จริงๆไม่ควรมาแตะบาทสิบอ่ะ แล้วกลับตัวขึ้นต่อได้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คือโซล่าก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่แบบว่าก็บ้าระห่ำเอาเรื่องนะ เปิดโดดก็ทำได้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะ เปิดโดดก็ทำได้เหมือนกัน เออ ถ้าเขาจะเอาหุ้นขึ้นเขาไม่สนคุณหรอก ถ้าของเขาครบอ่ะ ถูกไหมนะครับ ก็เลยบอกก่อน เลยบอกก่อนนะครับ หรือเขาจะทำแบบกลับตัวเล็กๆ ก็คือวิ่งมาชนบาทยี่สิบสอง แล้วลงมาเทสบาทสิบ แล้วค่อยกลับขึ้นต่อก็ได้เช่นกัน ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ก็ต้องดูก่อนว่า ในในวันพรุ่งนี้กับอาทิตย์หน้าเนี่ย โซล่าจะขึ้นไปเกินบาทยี่สิบไหม จะขึ้นไปยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้ไหม แล้วยืนได้ไหม เออ แล้วยืนได้ไหมนะครับ ถ้ายืนได้เนี่ยเขาอาจจะไปเทสบาทสามสิบ บาทสามสิบหก บาทสี่สิบสาม แล้วค่อยย่อ แล้วตรงนั้นก็มาดูว่าเออจุดกลับตัวมันอยู่ตรงไหน จุดกลับตัวมันอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ถ้ากลับตัวสั้นๆเนี่ยก็เหมือนผมวาดไปก็คือ อาจจะขึ้นไปหาบาทยี่สิบสอง ก็คือชนเส้นสองร้อยวันน่ะ แล้วก็อาจจะมีย่อพักตัวลงมาหาบาทสิบนะครับ แล้วเมื่อพักตัวแถวเนี้ยก่อนนะครับ แล้วค่อยเบรกขึ้นต่อ อืมแล้วค่อยเบรกขึ้นต่อนะครับอันนั้นก็อาจจะไปชนบาทสามสิบหก บาทสี่สิบสามปิดแก็บก่อนพอปิดแก็บปุ๊บก็อาจจะยังไม่ขึ้นก็อาจจะพักตัวลงมาต่อ ถ้าเกิดปิดแก็บบาทสี่สิบสามได้ปิดแก็บแถวแถวบาทสี่สิบห้าได้อย่างเงี้ยการย่อลงมารอบนี้ก็ไม่ควรหลุดบาทยี่สิบหรือหรือหรือไม่ควรหลุดเส้นสองร้อยวันแล้วเพื่อยืนยันเทรน ว่าฉันจะขึ้นต่อถูกไหมนะครับประมาณนี้ คือคือ ชนตรงนี้ย่ออ่านะครับ คือ ชนบาทยี่สิบสองบาทยี่สิบสามย่อย่อลงมาไม่หลุดบาทสิบตังค์ กลับไปขึ้นต่อแถวนี้ถูกไหมอ่ากลับไปขึ้นต่อแถวนี้นะ ดูต่อนะแล้วพอชนบาทสี่สามบาทสี่ห้าอ่ะปิดแก็บแล้ว ปิดแก็บแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีย่อพักตัว ถูกไหมก็ไม่ควรหลุดเส้นสองร้อยวันแล้วถึงจะม้วนตัวกลับขึ้นต่อไปได้ถูกปะเออประมาณนี้ก็จะเป็นแนวนี้ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับอ่าขึ้นย่อขึ้นย่อเป็นแนวนี้ก็ trend trend ก็จะเป็นทรงขาขึ้นถูกปะ เทรนก็จะเป็นทรงขาขึ้นนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปต่อไปถ้าถ้าถ้า ถ้าโซล่า เขา เริ่มเริ่มทำทรงเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับแล้วเบรก บาทสี่สามได้นะครับแนวต้านถัดไปครับ บาทห้าสิบเอ็ดตังค์ แนวต้านถัดไปครับ บาทห้าสิบหกตังค์ แนวต้านถัดไปเป็นค่ากลางแล้วเป็นค่ากลางแล้วนะครับคือบาทหกสิบสามบาทหกสิบสามนะครับ การที่จะมาชนบาทหกสิบสามหรือบาทเจ็ดสิบนิดๆเนี่ยก็อาจจะเจอยอดนี้ก่อน ก็ชนแล้วก็อาจจะย่อบ้างนะครับชนแล้วอาจจะย่อบ้างนะครับแต่ถ้าตอนนั้นชนบาทหกสิบสามหรือบาทเจ็ดสิบนะในระยะแบบเดือนหน้าหรือสามเดือนหน้าอะไรประมาณเนี้ย ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดแถวนี้ นี่ ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดบาทสามสิบพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้อืมย่อได้ไม่แปลกแต่ย่อลงมาก็ไม่ควรจะหลุด แนวต้านที่กลายเป็นแนวรับแถวแถวบาทสามสิบ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อย่อตัวแล้วไม่หลุด บาทสามสิบใช่ไหมแล้วกลับไปเบรกบาทห้าเอ็ดบาทห้าหกบาทหกสามแล้วเบรกเกินครึ่งทางไปได้เนี่ยแนวต้านถัดไปครับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ตังค์ หนึ่งบาทแปดสิบหกตังค์โซนนี้เริ่มอันตรายแล้วเป็นโซนขายแล้วนะครับ สองบาทโหเลขสองเนี่ยไม่ต้องกลัวครับแรงขายมาเพียบนะครับแรงขายมาเพียบนะครับ นะครับเหนือจากสองบาทไปก็เป็นสองบาทสิบตังค์ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ SOLAR part สองอยู่ที่สองบาทสามสิบตังค์ สองบาทสามสิบตังค์นะครับ ก็ลุ้นกันตรงที่ว่าเขาเรียกอะไรนะ เก้าสิบเจ็ดสตางค์ห้ามหลุดนะครับโถถ้าหลุดนี่ไหลลงแรงเลยนะนะครับอย่าลืมจุด stop loss ละกันนะครับ สรุปแผน SOLAR part สอง SOLAR ทำเป็นเก็งกำไรเล่นรอบ เก็งกำไรเล่นรอบนะ pattern เก็งกำไรก็ต้องมาหน่อย เพื่อความเร้าใจ Buy Sell สรุปแผนเก็งกำไรเล่นรอบ SOLAR part สองแนวรับแรกบาทห้าตังค์ แนวรับหลังพิงฝาเก้าสิบเจ็ดตังค์สองราคานี้ใช้เป็นจุดคัดตัดขาดทุน อืมไม่ทนถือนะเพราะมันไม่ได้ในราคาแนวรับของต้นเทนจ๋านะครับแนวต้านแรกบาทสิบแล้วปิดบาทสิบด้วยแต่แปลกขายมากกว่าซื้อนะครับมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับแนวต้านถัดไปจากแนวต้านแรกบาทสิบหกตังค์บาทยี่สิบสองตังค์บาทสามสิบตังค์บาทสามสิบหกตังค์บาทสี่สิบสามตังค์จุดนี้ควรจะย่อก่อน จุดนี้ควรจะย่อก่อนย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดเนาะจากบาทสามสิบขึ้นไปเนี่ยย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดบาทยี่สิบหรือบาทสิบหกตังค์ไม่ควรลงมา test บาทสิบอ่ะอืมไม่ควรลงมา test บาทสิบนะครับแล้วกลับตัวขึ้นได้ต่อกลับไปเบรกบาทสามสิบตังค์บาทสามสิบหกตังค์บาทสี่สิบสามตังค์ได้ แนวต้านถัดไปครับบาทห้าสิบเอ็ดตังค์บาทห้าสิบหกตังค์บาทหกสิบสามตังค์หรือว่าสะบัดไปหาบาทเจ็ดสิบสี่ ก็จะมีย่ออีกครั้งเพราะว่าแนวนี้ก็ต้องย่อบ้างแหละ เพราะก็เป็นยอดแนวต้านเช่นกันถูกปะแต่ย่อลงมาจากเหนือบาทหกสิบขึ้นไปถึงบาทเจ็ดสิบสี่ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดตรงนี้ ตรงนี้ เพราะ บาทสามสิบเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราเราเห็นโซล่าที่บาทหกสิบบาทเจ็ดสิบแล้วนะนะครับย่อลงมาเนี่ยตรงบาทสามสิบเนี่ยจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับนะครับแล้วเป็นแนวรับสามจุดที่น่าจะแข็งแรงด้วยเออควรจะเอาให้อยู่นะครับถ้าชนบาทหกสิบถึงบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์แล้วย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดบาทสามสิบนะ จะดูดีมากและกลับไปเบรกได้ต่อได้นะครับ แนวต้านถัดไปจากค่ากลางบาทเจ็ดสิบสี่ตังค์บาทแปดสิบหกตังค์สองบาทสองบาทสิบแนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ SOLAR part สองคือสองบาทสามสิบตังค์ครับมาดูขึ้นย่อกัน ขึ้นย่อใช่ไหม เดี๋ยวขอตี trend line สั้นๆตรงนี้ก่อน ตอนเนี้ย อ่ะผมให้ดู ตอนเนี้ยในระยะเนี้ยในระยะกรอบสั้นๆเนี่ย โซล่าจ่อเบรกเส้นเทนนะ โซล่าจ่อเบรกเส้นเทนนะครับ แต่ยังไม่ยืนยันว่าขึ้น ยังไม่ยืนยันว่าขึ้นนะครับ แต่ถ้าขึ้นอีกแท่งหนึ่งมันต้องเป็นอย่างนี้ อ่า อีกแท่งหนึ่งมันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วปิดเขียวด้วย อ่า ประมาณนี้นะนะครับ วาดขี้เหร่แต่วะ ตอนนี้ตรงนี้ยังไม่ยืนยันว่าขึ้นนะ แต่ถ้าถ้าแท่งอีกแท่งหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ย มันจะต้องเหมือนแบบ อ่า อย่างนี้ แล้วปิดเขียวหน่อย อ่า ต้องดีๆอย่างนี้หน่อย ดีๆอย่างนี้หน่อยนะครับ เออ มันถึงจะยืนยันว่าฉันเบรกเส้นเทนในระยะสั้นแล้ว คือฉันจะขึ้นมากกว่าลงแล้ว เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยบอกก่อนว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามาดูการขึ้นย่อใช่ไหม การขึ้นย่อถ้าผมมอง step แรกนะ ผมมอง step แรกนะครับ เดี๋ยวย่อก่อน มอง step แรกที่เป็นไปได้เนี่ย อาจจะขึ้นไปชนเส้น สองร้อย วันแล้วย่อก่อนไหม อ่า นะครับ จาก เก้าสิบเจ็ด ตังค์ขึ้นไปชนเส้น สองร้อย วันแล้วอาจจะย่อก่อนไหม ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดบาทสิบ ตรงนี้ อ่า ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดบาทสิบ จะย่ำกี่วันจะย่ำแบบ ห้าหก แท่งแล้วกลับตัวขึ้นต่อก็ได้ แต่ไม่ควรหลุดบาทสิบ ไม่ควรหลุดบาทสิบนะครับ แล้วถ้าขึ้นไปได้ต่อคราวนี้ถ้าสะสมพลังตรงบาทสิบได้นะ จากชนบาท ยี่สิบสอง บาทยี่สิบสาม แล้วลงมาย่อบาทสิบนะ การเบรกขึ้นไปปิดแก็บทีเดียวเลยเนี่ย ในตรงเนี้ยเป็นไปได้ เป็นไปได้แล้วค่อยย่อ แล้วค่อยย่อ แล้วค่อยย่อนะครับ แล้วค่อยย่อนะ นะครับ พอปิดแก็บปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่จะ จะต้องพักตัวก่อน เพราะว่าก็ต้องมีแรงขายศาสตร์มาอยู่ดี มีแรงขายศาสตร์มาอยู่ดีนะครับ ก็เลยบอกก่อนนะครับ ก็เลยบอกก่อน ก็อาจจะมีการย่อพักตัวอีกรอบนึง จากที่ปิดแก็บไปแถวแถวบาทสามหกถึงบาทสี่สาม ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดเส้นสองร้อยวัน เส้นสองร้อยวันนะครับ อาจจะย่อลึกหน่อยนะครับ ย่อลงมาก็ไม่เคยหลุดเส้นสองร้อยวัน ประมาณนี้ อ่า อาจจะย่อลงมาลึกหน่อยนะครับ ไม่ควรหลุดเส้นสองร้อยวัน แล้วถึงจะกลับไปเบรกค่ากลางได้อีกครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบหมายถึงว่าตอนปิดแก็บไปแล้วนะ แล้วย่อลงมาแบบให้เป็นแพทเทิร์นสวยๆนะ จะต้องย่อแบบนี้ ย่อแค่นี้ แล้วกลับไปเบรกค่ากลางได้อีกครั้ง ประมาณนี้ประมาณนี้ คือคุณเอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าไอ้แค่เนี้ยเท่าที่ผมเห็นนะ โอ้ก็หลายเดือนอยู่นะ ดูดูนะ กว่าจะเห็น SOLAR ขึ้นไปเบรกบาทหกสิบ บาทเจ็ดสิบ นะนะครับ แต่การที่ pattern ที่ขึ้นย่อได้สวยเนี่ยนะครับ การสร้างเทรนเนี่ยมันจะต้องแบบนี้ตอนสร้างนะนะครับ ตรงนี้คือจุดต่ำสุดถูกไหม จุดต่ำสุดนะตรงนี้นะนะครับ ตอนขึ้นเนี่ยพอทำ high ทำ low ปุ๊บนะครับ เราเห็นแค่นี้เป็นจุดกลับตัวถูกปะแล้วเมื่อขึ้นไปใหม่ คุณต้องทำ high ใหม่ทำ low ใหม่ที่ยกขึ้น เห็นไหม high ยกขึ้น low ยกขึ้น มันจะเริ่มเป็นเทรนอย่างนี้ เป็นเทรนขาขึ้นได้ง่ายกว่า อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ SOLAR part สองประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ